หมดเวลาคุมดอกแล้วสินะครับ ดอกจะ 0.75 หรือ 1% ผลที่ตามมายังไงก็เหมือนเดิม เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ส่วนข้า คือ COIN New Moon
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามเรื่องเกี่ยวกับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของ FED ด้วยกัน 0.75 หรือจะ 1 ส่วนตัวอยากให้เป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ตรงนี้ด้วยกันว่า 0.75 จะเป็นยังไง 1 จะเป็นยังไงนะครับ แล้วแนวข่าวที่ก่อนหน้านั้น เป็นไปได้มากเท่าไหร่นะครับ ที่จะอยู่ใน อัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้น หรือ ประมาณหนึ่งเท่านั้น นะครับ และเดี๋ยวเราก็จะไปดูของตัว Luna หรือ Terra ด้วยนะครับ ว่าแนวโน้มเป็นยังไง เอาแหละ เดี๋ยวเราค่อยๆไปรับชมทีละประเด็นด้วยกัน มารับชมในประเด็นนี้ด้วยกันนะครับ สิ่งที่น่าสนใจคือ การขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ย มันมี choice อยู่2 choice คือ 0.75 กับ 1 นะครับ จะขึ้นตัวไหน เราต้องว่ากัน เราก็ต้องค่อยๆวิเคราะห์กัน มันมีปัจจัยเสริมอะไรขึ้นมาไหมนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการเลือกตั้งปลายปีนะครับ ว่าการประชุมครั้งนี้อาจจะเป็นเขาเรียกว่า ตัวสำคัญก็ได้นะครับ ที่จะส่งเสริมเขาเรียกว่า เศรษฐกิจของอเมริกาในช่วง Q4 เนื่องจากการเลือกตั้งนะครับ ดังนั้นผมไปอ่านบทความมาหลายบทความเขาก็บอกว่าน่าจะเป็นเรื่องของ QE นะครับ หรืออัดฉีดเงินเข้ามาในระบบเนี่ย หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ที่เกี่ยวกับแบบนี้ ส่วนตัวนะครับ ผมเชื่อว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ย ถ้าได้เคยได้ฟังข่าวนะครับ รวมถึงอ่านการวิเคราะห์ข่าวหลายข่าวเนี่ย เขาบอกว่าเป็นไปได้มากเลยคือ1นะครับ 1% ไปเลย นะครับ ขึ้นอัตราดอกเบี้ย 1% เพราะว่าเนื่องจากว่า มี เจ้าหน้าที่ภายในของเซกเหมือนกันนะครับ เขาก็ออกมาเหมือนกับมาบอกนะว่า เฮ้ย ในรอบเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ ก็จะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่1นะครับ แล้วก็เดือนกันยาจะ 0.75 นะครับ คือมีการขึ้นตามแผนเอาไว้แล้วตั้งแต่ต้น แต่ ผลหรือตกลงหรือข้อในการตัดสินใจเนี่ย เราไม่รู้นะครับว่ามันจะออกมาเป็นยังไง นะครับ แต่ส่วนตัวผมเชื่อว่า1นะครับ 1% น่าจะอย่างนั้น นะครับ แล้วอัตรา QE เนี่ยอาจจะเป็น อาจจะเป็นคลื่นใต้น้ำก็ได้ ใครจะรู้นะ แต่ส่วนตัวนะ สำหรับผมแล้วอะตลาดนะครับ น่าจะดื้อยาแน่นะครับ คือหมายความว่าตลาดจะราคาเริ่มวิ่งแล้วแหละ ถึงแม้ว่าจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับ แต่มันก็จะวิ่งได้นะครับ ในเหรียญ Altcoin กับ Ethereum เพราะ Ethereum เริ่มฟื้นแล้วนะครับ ฉะนั้นข้อมูลเนี่ย ก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้แหละเรื่องของ SEC นะครับ ถ้าให้ผมวิเคราะห์เนี่ยน่าจะ1นะครับ แต่ เรื่อง QE ก็น่าจะเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์นะครับเซอร์ไพรส์นะแล้วก็เรื่องของตลาดเนี่ยเริ่มเล่นกันเองแล้ว เนื่องจากตอนนี้ ทางสายข่าวก็ เกี่ยวกับ บริษัทนะครับ ยักษ์ใหญ่อย่าง Google Amazon ก็ได้ประกาศออกมาแล้วเขาว่าเลิกจ้างงานนะครับ หลายตำแหน่งเลยนะครับฉะนั้น ไม่ว่าจะค่าของ Non Farm Payroll นะครับ ที่ได้บอกไว้ตั้งแต่ เมื่อประมาณต้นเดือนก็เป็นค่าที่ไม่สามารถจะเอามาวัดอะไรได้จากการขึ้นอัตราดอกเบี้ยการขึ้นเงินเฟ้อแล้วกัน ฉะนั้นข้อมูลเนี่ยมันมีประมาณนี้แหละนะครับ เอาแหละวันนี้ ใครที่เป็นแฟนคลับ Luna Classic กับ USTC นะ ก็ถือว่าล่อเมาได้เซอร์ไพรส์มากนะครับ เมื่อเช้าขึ้นมาถึง 0.42 แล้วก็ลงไปถึง 0.35 อีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นไปได้นะครับว่า ในสถานการณ์ตอนนี้ USTC กำลังที่คิดที่จะพุ่งสวนตลาดเพื่อจะล่อเมานะครับ เพราะเราเห็นแล้วว่าตอนวันนี้มีข่าวของ Flashman เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมนะครับ ไปลองติดตามอีกคลิปละกันว่าข่าวของ Flashman เนี่ย มันเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วมันมีการทำลายราคาของ Luna C กับ USTC ยังไงนะครับ ตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะไปว่ากันนะครับในคลิปต่อไป ดังนั้นโดยทั่วไปนะครับ รอนะ 2 ทุ่มถึงตี 2วันนี้นะครับ รอการประกาศข่าวให้ดี แต่ว่า ผลสรุปเนี่ยผมว่าน่าจะเสร็จสักตี 3ตี 4นะครับ น่าจะตี 3ตี 4ของบ้านเรานะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็ผลก็ไม่น่าจะเซอร์ไพรส์อะไร น่าจะมีการขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ เพียงแต่ว่า ไอ้นโยบายเนี่ยมันจะมีการเอื้ออำนวยต่อการเลือกตั้งหรือเปล่าเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ถ้าไม่มีนะครับ ก็ต้องหวังอย่างเดียวคือตลาดนะดื้อยาเองนะครับ ตลาดไม่ยอมฟัง เขาเรียกว่านโยบายของ FED ต่อไปนะครับ ฉะนั้นข้อมูลมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีหลายช่องทางนะครับ ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักมาได้ที่เพจนะครับ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ QR Code ไปให้ นะครับ เรามีกลุ่ม Luna ด้วยมีกลุ่ม Bitcoin ด้วยนะครับก็อย่าเพิ่งเข้านะครับถ้าไม่ใช่ช่วง 2 ทุ่ม ถึงตี 2นะครับดูว่าตลาดเนี่ยจะลงที่ราคาเท่าไหร่ที่สุดก่อน นะครับแล้วค่อยเข้าไปนะครับเพราะตลาดตอนนี้ยังเขียวอยู่นะแสดงว่า ผมว่าน่าจะเป็นการล่อเมาแหละ พยายามที่จะเผด็จศึกเมาให้เมาเข้าไปซื้อนะครับเห็นกระดานมันเขียวแล้วน่าจะ พอหลังการประชุมก็น่าจะเขียวนะครับจริงๆน่าจะเขียวนั่นแหละแต่ว่าระยะเวลาเนี่ย เราไม่รู้ว่าตลาดเนี่ยมันจะดื้อยามันจะกลับมาเหมือนค่า CPI ไหมนะครับที่ประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงตลาดดันทะลึ่งกลับตัวนะครับอันนี้เราไม่รู้เอาแหละฉะนั้นวันนี้นะครับเราก็ขอบคุณทุกท่านนะอย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงและสำหรับวันนี้ผมก็หวังว่า Luna หรือ Terra หรือ Bitcoin จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ